ตัวเลขบอกว่าดี แต่คนไทยบอกว่าไม่รอด ปรากฏการณ์ย้อนแย้งที่สะท้อนรอยร้าวเศรษฐกิจไทย เงินเฟ้อติดลบ แต่ชีวิตจริงค่าครองชีพพุ่งไม่หยุด ผลสำรวจจาก Marketbuzzz สะท้อนเสียงจริงของคนไทย 42% กังวลหนักเรื่องราคาสินค้าและค่าครองชีพ แม้ตัวเลขเงินเฟ้อทางการอยู่ในภาวะติดลบ -0.25% ความจริงในชีวิตประจำวันกลับตรงกันข้าม ค่าใช้จ่ายจำเป็น เช่นอาหาร ที่อยู่อาศัย การเดินทางและสาธารณูปโภค เพิ่มขึ้น 15.3% ภายในปีเดียว ทำให้ครัวเรือนไทยต้องแบกภาระเฉลี่ยกว่า 18,000 บาทต่อเดือน ในขณะที่ค่าแรงแทบไม่ขยับ ใครแบกหนักที่สุด คู่แต่งงานมีบุตร ความกังวลสูงถึง 46% ผู้สูงอายุ 55+ แบกภาระครอบครัวขยายกดดันสูงสุด 59% คนกรุงเทพกังวลค่าครองชีพ 54% สูงกว่าต่างจังหวัดชัดเจน ไม่ใช่แค่ค่าใช้จ่ายรายเดือนที่สูง แต่หนี้ครัวเรือนเฉลี่ยทะลุ 600,000 บาท ทำให้ช่องว่างรายได้รายจ่ายกว้างขึ้นทุกปี ประเด็นใหญ่ที่ซ่อนอยู่ แม้อัตราเงินเฟ้อรวมอาจดูคงที่หรือติดลบ แต่มันไม่สะท้อนแรงกดดันค่าครองชีพที่คนส่วนใหญ่เผชิญอยู่จริง การใช้ตัวเลขเศรษฐกิจมหภาคเพียงอย่างเดียวจึงไม่พออีกต่อไป จำเป็นต้องมีมาตรวัดคุณภาพชีวิตที่ยึดประชาชนเป็นศูนย์กลาง ถ้าสถานการณ์นี้ยังดำเนินต่อไปโดยไม่มีการแก้ไข รายได้ที่ไม่ขยับแต่ค่าครองชีพพุ่ง จะนำไปสู่คุณภาพชีวิตที่ถดถอย หนี้สินที่เพิ่มขึ้น และความเหลื่อมล้ำที่ลึกขึ้นเรื่อยๆ